สูงที่สุดไม่ใช่ท้องฟ้าแต่มันคือความทะเยอทะยานต่ำที่สุดไม่ใช่ในรกอเวจีแต่มันคืออกตัญญูเนรคุณมากที่สุดไม่ใช่ดวงดาวในจักรวาลแต่มันคือกิเลสตัณหาและความอยากน้อยที่สุดไม่ใช่เษตังแต่มันคือความสำนึกดีลึกที่สุดไม่ใช่ใต้ท้องมหาสมุทรแต่มันคือก้นบึ้งจิตใจในมนุษย์ตื้นที่สุดไม่ใช่ผิวน้ําแต่มันคือความคิดหนักที่สุดไม่ใช่ภูเขาแต่มันคือการแบกรับเบาที่สุดไม่ใช่คนนก แต่มันคืออุเบกขายาวที่สุดไม่ใช่ฟ้าฟ้าแต่มันคือการเวียนว่ายตายเกิดสั้นที่สุดไม่ใช่ขนไรแต่มันคือลมหายใจในชีวิตไกลที่สุดไม่ใช่ขอบจักรวาลแต่มันคืออดีตการที่ผ่านมาและไกลที่สุดไม่ใช่แค่สายตามองแต่มันคือความตายในชีวิตการทำผิดเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ถ้าคนพบความผิดแล้วแก้ไขตั้งใจมั่นว่าจะไม่ทำอีกเป็นซ้ำสองนายกย่องน่านับถือยิ่งนัก หากยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองได้เมื่อใดเราจะเห็นแสงสว่างให้ตัวเองได้เร็วรู้ตัวเร็วแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วขึ้น